สิ่งที่เห็นก็คือลูกผู้หญิงมีปัญหากับแม่ อันนี้ก็เป็นเคสที่ย่าเหมี่ยวได้เจอนะคะ มาหาย่าเหมี่ยว ก็คือว่า พอเราไปดูในชาตินี้เนี่ย เราก็ไล่ดูแหละว่าความสัมพันธ์ในชาตินี้เป็นยังไง บางทีก็เป็น inner child คือปมวัยเด็ก ที่อาจจะ แม่ไม่ อาจจะสมัยก่อนใช่ไหมคะ ครอบครัว บางทีครอบครัวยากจน แม่ก็ไม่มีเวลามาโอมาพะเนาพนอ แล้วถ้าซ้ำร้ายไปอีกมีลูกหลายคน แม่ก็คือเลี้ยงให้มันรอดก็แย่แล้วนะ ก็ยากแล้วนะ นึกแล้วนึกย้อนไปก็รู้สึกว่าตัวเองขาด อย่างนี้เรา ย่าเหมี่ยวก็จะให้เขากลับไป reconnect reconcile คือกลับไป รวมกันใหม่ กลับไปเยียวยากลับไปคุยพูดคุยกันใหม่กับแม่ ย่าเหมี่ยวก็ถามว่าอยากจะไปดูอดีตชาติไหมเขาบอกว่าเขาอยากรู้มากเลย เขาคิดว่า สงสัยว่า มันต้องมีอะไรจากอดีตแน่เลย พอเข้าใจต้นเหตุแล้ว มันต้องวางที่ใจเราอันเนี้ยอาจจะต้องใช้เรื่องของการปฏิบัติจิต การปฏิบัติธรรมเข้ามาช่วยให้เราสามารถวางได้ ปัญหาทั้งหลายที่ย่าเหมี่ยวพูดมาเนี่ยค่ะ มันเกิดขึ้นได้กับคนทุกคน แล้วมันก็อาจจะเป็นคุณก็ได้ ถ้าวันนี้สิ่งเหล่านี้มันรบกวนจิตใจคุณ มันทำให้คุณเครียดคุณนอนไม่หลับ อย่าปล่อยไว้ค่ะ คุณมาคุยกับย่าเหมี่ยว คุณทักเข้ามาเลย เพราะย่าเหมี่ยวมีเครื่องมือมีวิธีการมากมาย ที่จะช่วยให้คุณหลุดพ้นจากปัญหาเหล่านั้น ทักเข้ามาหาย่าเหมี่ยวเลยนะคะ